สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุขคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งสูตร เลขจากสูตรนะครับพามาเบิ่งเลขจากสูตรเนาะ ในคลิปนี้มีหลายสูตรด้วยกันนะครับผมรวบรวมไว้ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันพี่น้อง แจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับเนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ มาเริ่มจากสูตรแรกเลยนะครับเป็นชื่อสูตรว่าเศรษฐีบ้านนานะครับ ผมเพิ่งลงให้พี่น้องเบิ่งสองงวดเนาะเขางวดหนึ่งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเขาเนาะแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นงวดแรกเนี่ยบ่เขานะครับ มา มาเบิ่งของงวดนี้ครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ หวังว่าสิมานะ มี ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะครับ สำหรับเลขชุดนี้นะครับมีมีซ้ำนี่แหละมีเลขเบิ้ลอยู่สองตัวเนาะแปดแปดกับเก้าเก้านะครับ มา ท่านใดอยากตามชุดนี้ก็แคปหน้าจอไว้แล้วกันครับหรือว่าไหนก็รอให้จังหวะมันเดินดีๆเนาะอันนี้เพิ่งเขางวดที่แล้วนะครับ มาสูตรต่อมาครับเสือทอง เสือทองเนี่ย ผมลงให้พี่น้องเบิ่งสี่งวดเนาะเขาสองงวดคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเขาหนึ่งหาหาหนึ่งนะครับเขาล่าง อ่า งวดที่สามเนาะงวดวันที่สิบหก ธันวาบ่เขา หนึ่งธันวาบ่เขานะครับแล้วก็ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเขาหนึ่งสองสองหนึ่งเขาบนนะครับ มามาเบิ่งของงวดนี้นะครับ งวดนี้มี สองศูนย์นะครับ สองสาม สองห้า สองเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสาม แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะมีเลขทั้งหมด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด งวดนี้สิบเอ็ดชุดนะครับ เลขบ่หลายเนาะแต่ว่าก็เข้าได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับท่านใดมักก็แคปหน้าจอไว้นะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้าละมาต่อมาครับ <coughs> แม่นจริงๆนะครับซื้อสูตรแม่นจริงๆอ่าเพิ่งลงให้พี่น้องเบิ่งงวดที่แล้วเนาะเป็นงวดแรกนะครับกับเข้าความแม่นยำมันก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันเพิ่งงวดเดียวเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับนี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเขาหนึ่งหาหาหนึ่งเนาะเขาล่างส่วนสอง ศูนย์สองกับเก้าสองนี่มันเป็นคู่โต๊ดบนนะครับมามาเบิ่งของงวดนี้ครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับมีเลขทั้งหมดสิบสองชุดนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับจริงๆกับพี่น้องเลือกเลขชนกันก็ได้เด้อพี่น้องเลือกเลือกสูตรที่พี่น้องอยากติดตามจักสองสูตรสามสูตรนะครับเราก็มาเบิ่งว่าตัวไหนมันชนกันเนาะอันนี้แม่นจริงๆมาต่อมาครับเทพเจ้ากวนอูอันนี้สถิติความแม่นยำอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี่น้องสองงวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งหลุดทั้งสองงวดเลยนะครับมางวดนี้มาเบิ่งกันใหม่นะครับถ้างวดนี้บ่มาเดี๋ยวสิมีการอ่าปรับเปลี่ยนสูตรเนาะถ้าหลุดจากสามงวดต่อกันเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับแต่ว่าสิใส่ชื่อสูตรอันเก่านี่แหละเดี๋ยวสิเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรโครงสร้างข้างในใหม่เนาะงวดนี้มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้า เลขกับว่าแม่นหน่อยนะเลขสิบหกชุดนะครับ สิบหกชุด มาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่างวดสิมาเนี่ยสิเป็นจั่งใดนะครับ มาสุดท้ายนะครับ สุดท้ายสำหรับเลขจากสูตรนะครับ ถนนลาดทองเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ลงให้พี่น้องเบิ่งสองงวดแล้วถ้าได้เข้าเลยนะครับ ความแม่นยำอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกันกับเทพเจ้ากวนอูเลยเนาะ ก่อนก่อนที่สิเอามาลงให้เนี่ยเขาดีตะไนนะมีศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก โอ้ย เพิ่ม มามาลงไปก่อน เออบอกเพิ่มมาให้โชคได้เนี่ย สี่ หก นะครับ แล้วก็ สี่ แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด นะครับ มีเลขทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับ มาแคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับ อยากตามสูตรใดก็เลือกเอาละกันพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าของเลขไทยเนี่ยสิเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นสิบหน่วยล่างนะ เดี๋ยวเข้ามาติดตามกันละกัน ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ